เราซัมนี้เราต้องรีบไปแล้วนะคะจะถ่ายรูปก็ขอตัวแหละ เพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่ามีช้างกำลังหากินอยู่แถวนี้นะคะ อันตรายมากต้องรีบไปขึ้นมาจากตุ๊ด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 ถึงนี่ได้นะคะ สุดยอดนะคะ ระยะทางขึ้นเขาประมาณ ห้าจุดห้า กิโลเลยนี่ ห้าจุดห้า กิโลหล่อนะคะ <laughs> ใช่โลแหละแต่ว่ามันเป็นเฮายางขึ้นเขาเนาะมันกับความรู้สึกแบบว่า <sighs> เหนื่อยนะคะ
ขอนแก่น
ไม่ดูแต่เป็นคนสกลแต่พูดพูดไทย
อ่า แม่แม่แม่ก็ว่าอยู่เพราะว่าสำเนียงนี่มัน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 สำเนียง
อ๋อ แต่เรียนอยู่ขอนแก่น
โอเคงั้นเรางั้นเราเปลี่ยนสำเนียงดีกว่า
อ่า
พูดสำเนียงไทยบ้านเอ้ย
เราจะพูดไทยย้อได้ปะ
บอบอเป็นภาษาพูไทยนะ แม่ค้าทักไงค่ะ
ไม่แต่ภาษาพูไอภาษาพูไทยกับภาษาน้องอะมันจะไปทางไอเวียงจันทร์
เออ
อ๋อ
ไทยมาเราจะพูดภาษา
อ่ามันจะ
เหมือนคนลาวสิ
ไทยย้อเลย
อ่า มันจะไปทางฝั่งนั้น
เนาะ เหมือนพี่น้องทางสปปลาวเนาะสำเนียงทุกคนจะถึงบันไดสวรรค์แล้วนะคะ ตรงนั้นทุกคนเหนื่อยมาก
ถึงแล้วทุกคน
ใช้เวลากี่นาทีเอ้ยกี่ชั่วโมงกี่นาที
นี่ก็เป็น อ่าเป็นเวลาแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามหกชั่วโมงนะครับเป็นเวลาหกชั่วโมงก็
ก็กรอกไปเลยสิครับ นี่นะคะ สังเกตไฟพร้อมอย่าเหรียญสิบบาท อ่าสิบบาทนะคะเขาเห็นแต่ติดไว้นี่ห้ากับสิบก็เลย <coughs> นึกว่า หยอดได้ทั้งห้าแล้วกับสิบเนาะ ซัมก่อสร้างถึงแล้วค่ะทุกคน ซัมนี้ค่อนข้างจะชันมากๆ มากถึงมากเลย สงสัยน้ำตาลกำลังต้องการความหวาน <laughs> อะไรคะ
เราดูว่าเราจะได้กินอะไรได้อะไรกินจากซำนี้นะ
ซำนี้ต้องไอติมกะทินะฮะซำนี้ ต้องหาของกิน ต้องต้องเป็นไอติมกะทิสด
อ่ะ ไอติมกะทิต้องเข้าค่ะ ถ่ายรูป เร็วเราจะไม่ได้
เอาเร็วเร็ว
มามา
ไปเอาน้ำแข็งเอาเอามาเผาน้ำแข็งเด้อ
ค่ะมาซัมก่อสร้างนะคะ ก็เลยกินเฉาก๊วยแล้วกันรู้สึก
เอามาเผาน้ำแข็ง
อ่านป้ายว่าเฉาก๊วยแล้วรู้สึกเป็นตะมีแหง <laughs> หิวแล้วก็รู้สึกกินเฉาก๊วยนะคะเฉาก๊วยนมสดเนาะแต่ละซัมเราจะพยายามกินบ่คือกันเนาะนะคะ เราจะอุดหนุนทุกๆซัมนะคะ จนตังหมดนะคะ แล้วก็กลับบ้านไม่ได้ <laughs> ติดอยู่ภูกระดึงเราเล่นเราเล่นค่ะ เดี๋ยวรอกิน เดี๋ยวทากินเฉาก๊วยค่ะนางมีมองให้นางพาความในนี่ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวนู่นนั่นนี่เนาะผู้ใดมากกับบ่ต้องห่วงว่าสิบ่มีแนวกิน เยอะแยะเลยค่ะพกแค่เงินมาเยอะๆก็พอนะคะทุกคน <laughs> โอเคค่ะ
หนูมาจากไหนกัน
ขอนแก่นค่ะ
แน่ใจนะว่าขอนแก่น
ไม่ดูแต่เป็นคนสกลแต่พูดพูดไทย
อ่า แม่แม่แม่ก็ว่าอยู่เพราะว่าสำเนียงนี่มัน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 สำเนียง
อ๋อ แต่เรียนอยู่ขอนแก่น
โอเคงั้นเรางั้นเราเปลี่ยนสำเนียงดีกว่า
อ่า
พูดสำเนียงไทยบ้านเอ้ย
เราจะพูดไทยย้อได้ปะ
บอบอเป็นภาษาพูไทยนะ แม่ค้าทักไงค่ะ
ไม่แต่ภาษาพูไอภาษาพูไทยกับภาษาน้องอะมันจะไปทางไอเวียงจันทร์
เออ
อ๋อ
ไทยมาเราจะพูดภาษาไทย
อ่ามันจะ
เหมือนคนลาวสิ
ย้อเลย
อ่า มันจะไปทางฝั่งนั้น
เนาะ เหมือนพี่น้องทางสปปลาวเนาะสำเนียง
เราก็พูดภาษาย้อจริง
แม่ถึงถามว่าหนูอ่ะมาจากไหนไง
สุดยอดนะคะ เย็นชื่นใจ เย็นชอบเลยยังไม่จ่ายตังค์อีกแล้วนะ กินก่อน ไม่ถามเลยนะแก้วละกี่บาทค่ะ ถึงแล้วค่ะ ทุกคนนะคะถึงแล้วค่ะ ซำกกว่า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 นะคะ ไม่ใช่กล้วยน้ำว้านะคะ อันนี้คือซำกกว่านะคะ นี่ใกล้แล้วเดี๋ยวก็ซำกกไผ่อีก สี่ร้อยหกสิบ เมตรนะคะ แล้วก็หลังแปนะคะ อีกสองกิโลกว่า ปวดขามากมันขาจะหักเลย เอฟ ซี เอาใจช่วยถึงด้วยนะคะ ทุกคนบอกว่า จะเก็บภาพตะวันตกดินมาฝากท้ายคลิปใน อี พี หนึ่งนะคะ อี พี สองเรา ก็เราดู <laughs> ไปกันไปกันเลยค่ะ ไป คำนี้ก็มีร้านค้านะคะ ไป let's go ค่ะ เออเออสวัสดี โอเค
โอ้เพื่อนแน่นอนรถ มาละ หอดบ่บัว
โอ้โหถ่าน
แน่นอนเลย
เป็นไงคะ
เรียกคนไหนใจก็เจ็บครับตอนนี้
งง งง งง
ช้างป่า
เพราะว่าผมก็วิ่งเหมือนกัน
น้องออกมาแถวนี้บ่อยไหมคะหรืออยู่แต่ในในนั้น
บ่อยครับรีบเดินขึ้นไปเลยครับ
ว้าย รีบเดินขึ้นไป
ครับบุกโดนเลยครับ อันตราย
อันตรายนะคะ เราต้องถ่ายรูปและแชร์ก่อนเพื่อจะได้กินข้าว
อย่าเพิ่งถ่ายครับ ไปถ่ายขากลับลงมาค่อยถ่ายก็ได้ครับ มันอันตราย
มันอันตรายต่อถ่ายถ่ายก่อนถ่ายก่อน เราจะไม่ได้กินหมูกระทะจากน้องโจนะ ถ่ายรูป โอเคค่ะทุกคน เราซัมนี้เราต้องรีบไปแล้วนะคะเดี๋ยวถ่ายรูปก็ขอตัวแหละ เพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่ามีช้างกำลัง หากินอยู่แถวนี้นะคะ อันตรายมากต้องรีบไป
ตัวนี้
ทุกคนคะตอนนี้ถึงซำกกดนโดนนะคะหมายถึงว่าโดนกว่าจะขึ้นมาถึงเนี่ยโดนคักนะคะ โดนคักอีกดิแล้วก็เหลือซำแค่นะคะ อีก แล้วก็หลังแปรนะคะ เรายังต้องเดินอีกต่อไปนะคะ ชีวิตต้องเดินต่อไป
ได้อีกประมาณกี่กิโลฮะ
เนี่ยค่ะ อีกประมาณ เกือบสองกิโลได้แหละนะคะ
ตอนนี้ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ตอนนี้คือเมยนะคะ เมยหลายนะคะ เอฟ ซี ทุกคน บริ เอฟ ซี จะให้กำลังใจหรือสมน้ำหน้านะคะที่มา เอฟ ซี ต้องให้กำลังใจนะคะ อันนี้
นี่
ซำกกโดนหมายถึงว่าการจะขึ้นมาเนี่ยโดนนะคะ โดนค่ะมา เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนอีกเรื่อยๆนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็เมื่อกี้ยางขึ้นมาจากซำกกโดนเนาะถ้าจำไม่ผิดนะ
กะเพราหมูสับไข่ดาวมีไหมครับ
ครับผม
นี่ตรงนี้ค่ะ ก็คือสั่งกะเพราหมูกรอบนะคะ หกสิบบาทก็คือกินไปครึ่งหนึ่งละก็เลยเอ้ยถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งดีกว่านะคะ ก่อนที่เราจะเดินทางต่อนะคะหวังว่าประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำรอย <laughs> อร่อยมากนะคะทุกคนแซ่บแซ่บอีหลี อ๋อ เราก็เลยกินหมูกรอบเลยนะ <laughs> คนจะอ้วนเนาะ มาค่ะกินข้าวเที่ยงน้ำกัน
หมูกระเทียมกลุ่ม
นะคะ ดูน้องโจ
น้องโจรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
แซ่บขนาดเพื่อนพี่น้องป้องไป อร่อยฮะ แล้วก็เป็นการมาครั้งที่สองด้วย ก็มนต์เสน่ห์ยังอยู่
นะคะ น้องเป็นน้องพาเราน้องจะพาเราเที่ยวนะคะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคนนี่ค่ะซ้ำสุดท้ายแล้วคือซ้ำแคร่นะคะ แต่ว่า เราต้องเดินอีกเกือบหกกิโลเลยนะคะ ทุกคนก็จะหอดมองที่เฮาได้กางเต็นท์นะคะ ซ้ำแคร่ เหนื่อย นะคะเมยนะคะเมย เดี๋ยวก็ไปต่อละก็คือ ตอนย่างขึ้นมาคือขึ้นในใจว่าห้ามหยุดถ้าหยุดคือมันแทงสิเมยนะคะเดินเดินเดินหยุดทีเดียวตรงถึงจุดนี้ <laughs> นะคะเดี๋ยวเดินทางกันต่อค่ะ
พี่น้องแกอยู่บ้านแม่เนี่ยบ้านแม่คนเก๋ เว้นไปตอนมันพูดเดี๋ยวไปเที่ยงนี่ บอกตีกูที่เขาบอกเขาอีกนี่ นี่ละแค่นี้ละ เถียงแล้วเบิดบ้านเป็นกันอีกบอกกูดูมากอย่างนี้อยู่
ทุกคน จะถึงบันไดสวรรค์แล้วนะคะ ตรงนั้น สุดยอดแล้วก็สุดโหด เห็นบันไดแล้วสู่ขิด ชันมาก
สุดยอดเลยบันไดนี้ ชันมาก
ดูหน้าฮะ
ไปค่ะทุกคนก็ บันไดขั้นสุดท้ายแล้วบันไดสวรรค์ที่หลายๆคนบอกนะคะหันไปดูทางด้านโน้น อันนี้ก็ อาจจะสั้นอยู่ สั้นในที่นี้นี่แบบว่ามันชันนะคะภาษาไทยจะว่ามันสั้น มันคือสั้นแท้แท้บอกว่ามันสั้นดิ อ๋อ จริง
แต่ก็
ตาก็ มาเลยค่ะไปดูแสงแรกเลยแสงแรกที่เราจะเห็นตอนนี้
ไปละ
มันถึงสักที
สักที สักที
เหนื่อยมาก
ครั้งหนึ่งในชีวิต
นำแนะนำ
เราต้องถ่ายรูปจุดนี้นะ
อ่า
ทุกคนเหนื่อยมาก
ถึงแล้วทุกคน
ใช้เวลากี่นาทีเออกี่ชั่วโมงกี่นาที
นี่ก็เป็น เป็นเวลาแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม หกชั่วโมงนะครับเป็นเวลาหกชั่วโมงก็ตอนนี้ก็ถึง จุด ที่มาแล้วต้องมาเช็คอินมาถ่ายรูปบันทึกเลยเพราะว่าเป็นจุดที่บอกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเราคือผู้พิชิต ภูกระดึง
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับขึ้นภูกระดึงครั้งแรก
เหนื่อยมาก
แล้วก็พิชิตสำเร็จ
เหนื่อยมาก แล้วก็ ลมลมเย็นเย็นร้อนร้อนหนาวหนาวน่าจะเป็นไข้แน่ต้องกินยาแล้วไปด่วน
มาเรามาถ่ายกันเต็นท์
เดี๋ยวเดินพาไปหาจุดกลางเต็นท์นะคะแล้วก็ ชมพระอาทิตย์ตกด้วยกันเย็นนี้นะคะทุกคน
เห็นเห็นถึงเงิน นานกว่าจะมา
ทุกคนนะคะมาดูวิวบรรยากาศนะคะตรงมุมนี้ก่อนนะเรายังไม่ได้เดินไปตรงที่กลางเต็นท์เลยนะ นี่ค่ะเราก็ผ่านมาได้จนถึงตรงนี้นะคะเดินมาจากตุ๊ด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 ถึงนี่ได้นะคะ สุดยอดนะคะระยะทางขึ้นเขาประมาณ ห้าจุดห้า กิโลได้นี่ ห้าจุดห้า กิโล หล่อนะคะ ห้ากิโลแหละแต่ว่ามันเป็นเฮายางขึ้นเขาเนาะมันกับความรู้สึกแบบว่า เหนื่อยนะคะ มองไป บรรยากาศดีมากนะคะเห็นผานกเขาเลยรู้เลยว่าตรงนั้นเป็นผานกเขา อันนั้นก็เป็นอำเภอภูกระดึงนะคะบรรยากาศ เดี๋ยวก็จะพาเดินเราไปมองจุดกลางเต็นท์นะคะ อี พี นี้ก็จะจบที่ พระอาทิตย์ ตกดินเราก็ตกที่นอนนะคะตกถึงหมอนนอนเลยนะคะ ทุกคนค่ะเราเดินมานี่น่าจะกิโลได้แล้วหรือเปล่า เห็นต้นไม้ที่เป็นจุดไคลแม็กซ์ที่ทุกคนผ่านไปผ่านมากายไปกายมาก็ต้องยืนถ่ายรูปตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะเอารูปไปฝากคนนะคะฝาก เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะบ่รู้ว่าต้นบ่รู้ว่าซื้อต้นมาอย่าง โอ้โหมันขายต้นสนเนาะแต่บ่รู้ว่าแม่นต้นสนอีหลีบ่ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะข้างหน้าเราดู ไม่เหนื่อยเลยนะคะถ้ารู้งี้เราน่าจะให้แม่พาตั้งแต่เด็กๆเนาะ ค่ะ โอเคเราก็เดินไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยอีกห้ากิโล นี่แหละนะคะ ไป โอเคไหมครับทุกคนคะ น้องบอกว่านะคะเห็นอันนี้ทางไปผานกแอ่นแล้วก็คือเราจะถึงที่กลางเต็นท์แล้วค่ะทุกคน นี่ไง เราที่การผ่านมาเมื่อกี้ ทางเป นะคะ นี่ไงมันก็จะบอกนี่ผานกแอ่นลานวัดพระแก้วนะคะรอดูใน อี พี ต่อไปนะคะ เอฟ ซี ทุกคนนี่ถึงแล้วเดินไปทางนู้นนะคะอีกนิดเดี๋ยวก็ถึงแล้วเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะถึงที่กางเต็นท์เราดูว่าจะได้ที่กางเต็นท์ตรงไหนเนาะเดี๋ยวมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ดูค่ะ ทุกคนนะคะถึงแล้ว อันนี้คือเดินกลับนะคะไม่ นี่ไงร้านอาหารติดต่อที่พักอ่างเก็บน้ำใดๆ นี่เลยที่พักของเราที่เราจะไปพักโอ้ ที่เราจะไปกางเต็นท์นะคะ จุดกางเต็นท์ของเรา เขาต้องไปถามหาก่อนของที่เราให้เขา เอ่อ ลูกหาบพี่หาบขึ้นมาเนาะก็คือสุดยอดมากๆเลย กิโลละสามสิบบาทกะพอให้เขาไปเลยค่ะ เพราะว่า เราแพ้กุ้งไม่ไหว
ถ้าไม่ให้นี่ก็ ไม่อยากจะคิดสภาพ
ไม่อยากจะคิดสภาพ
โลละสามสิบถ้าไม่ให้นี่
ไปไปหาของเฮาเบิง ก็คือจ่ายตังค์ที่นี่นะคะ ได้ของแล้วถึงจ่ายตังค์นะเขาบอก ไป เลยค่ะทุกคน
นี่ดาวเหนือดาวเหนือ
อะไรนี่คือจะเป็นบรรยากาศนะคะ แนวกินที่หาอยู่บนภูกระดึงเป็นร้านค้าหมดเลยนะคะ เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งว่าเขาจะได้กินอย่างหนาวมากนะคะ ที่ใส่ชุดนี้นี่ชุดนี้คืออีแม่ซื้อให้ตั้งแต่สมัยมมต้นมั้งค่ะแต่ได้เอามาใส่อีกเพราะว่ามันไม่ค่อยหนาวเนาะ ไม่ได้ขึ้นมาหนาวแบบ หนาวมากค่ะทุกคน ไปค่ะไปเบิ่งบรรยากาศว่าจะได้อย่างกินเนาะมื้อนี้
ร่มมา
ไปเลาะดูกัน เพราะว่าเรามีคนเลี้ยงนะคะ เพราะว่าวันนี้ ทำ challenge ถ่ายรูปทุกซัม ก็คือน้องโจ <laughs> เลี้ยง นะคะ
วันนี้ก็
ไปค่ะ
เป็น challenge ที่ให้ บุคคลเพิ่งริเริ่มการเดินขึ้นภูทำ
อ่า
challenge เนี่ยปกติ
ขวัญกำลังใจ
ใช่ปกตินี่เวลาเราเดินขึ้นภูมันจะเหนื่อย
อืม
จะไม่ค่อยถ่ายรูปกันนะฮะอาจจะถ่ายแค่ซ้ำแรกสองซ้ำแต่ทุกซ้ำจะไม่จะเหนื่อยกันละจะปวดแข้งปวดขาแต่พอมาเจอผู้หญิงคนนี้นะคุณสีนุ่น Channel เนี่ยกับทีมงานเขาเนี่ยบอกเลยว่า
เหนื่อยแค่ไหนก็ถ่ายรูปได้ค่ะ
ผมไม่กล้าท้าเลย
เพราะว่าถึงคือไม่เคยแผ่วอยู่แล้ว เพราะว่า ถ่ายรูปไปก่อนนะคะ เน้นเน้นเน้นถ่ายรูปค่ะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ก่อนที่จะปิด อี พี หนึ่งไปนะคะ เราจะมาพา เอฟ ซี เบิงกรอกน้ำนะคะ น้ำดื่ม ยี่สิบบาทต่อลิตรเนาะ รับแค่เหรียญห้ากับเหรียญสิบเนาะ เตรียมเหรียญเอาไว้ด้วยก็ดีนะคะ ถ้าเกิดเราจะซื้ออยู่น้ำร้านค้ากับ น่าจะขวดเล็กอะสามสิบ ขวดใหญ่อะหกสิบ แบบ หนึ่งจุดห้า ลิตรแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันมาตั้งแต่ซัมโดนแล้วนะ <laughs> จำมาได้จากซัมอย่างโอเคเรามากรอกน้ำกันค่ะ นี่ไว้ก่อน คลิปนี้ อ้าว อะไรครับเนี่ย ลงไปสิ ทำไมไม่ลงอ่ะ ทดลองเมื่อกี้ก็คือเราใช้เหรียญห้า มันบ่ได้ต้องเอาเหรียญสิบนะคะ ก็เลยเอาของน้องมานะคะให้ เอฟ ซี เบิ่ง มาดูซิว่าน้ำเทิงภูกระดึงมันจะแสบส่ำใด เติมหมดละห้า ไม่เต็มนะคะ ได้ลิตรเดียวเนาะ อันนี้ลิตรห้าลิตร เท่านี้ ได้เท่านี้ค่ะทุกคน <laughs> สำนีละ สามบาท สำนีละสามบาท ก็กรอกไปเลยสิครับ นี่นะคะ สังเกตไฟพร้อมอย่าเหรียญสิบบาท อ่ะ สิบบาทนะคะเขาเห็นแต่ติดไว้นี่ห้ากับสิบก็เลย <coughs> นึกว่า หยอดได้ทั้งห้าแล้วกับสิบเนาะ หมดแล้วนะคะ ค่ะทุกคนสำหรับ อี พี หนึ่งของเรานะคะ ขอจบด้วยการที่เราไปกรอกน้ำเนาะ แล้วก็ฝากติดตาม อี พี สอง ต่อด้วยนะคะ จะออกต่อกันเร็วๆเลยนะคะกะ มาเหมือน อี พี แรกก็คือตั้งแต่ขึ้นวิธีการ ตั้งแต่เราขึ้น ตั้งแต่ทางทางมาเลยขึ้นเอ็นเอาเลยนั่นนู่นนี่จนฮอดกางเต็นท์แล้ว แล้วก็ไปกินข้าวแลงนะคะ ร้านข้าวคือเยอะมาก บ่ต้องห่วงเลย แค่มีตังค์ ก็พอ <laughs> นะคะ โอเคค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดทุกอย่าง กดหัวใจ กดนู่นนั่นนี่ <laughs> หยอกๆๆนะคะ ก็กดให้ด้วยเนาะ แสดงความคิดเห็นคอมเมนต์ก็ได้เหมือนเดิมนะคะ ก็ เอ่อ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาวแล้ว พออยู่ดีก็หนาวมากนะคะ รอติดตาม อี พี สองด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ สบายดี วิถียูทูบเบอร์นะคะ เราจะเดินทางแบบว่าบ่ได้กลับมาแถวนี้นะคะ ตอนเที่ยงเราก็ต้องมีเสบียงนะคะ อันนี้ชุดละหกสิบบาทนะคะ พี่ขายอยู่นี่นานหรือยังคะ
อ๋อขายนานแล้วค่ะสามสามสิบกว่าปีแล้วร้านเปิดมาสามสิบกว่าปี
โอ้สามสิบกว่าปีแล้วนะคะ ค่ะทุกคนเดินมาตั้งนานนะคะ ก็ยังไม่ถึงนะคะ น้ำตกเพนทบ ยังไม่เจอสักพกนะคะ ทางเรียบที่น้องโจบอกเรานะคะ แกง ไม่มีอยู่จริงนะคะ เราต้องควรพกไม้ไปทุกที่ที่แบบบนภูกระดึง นี่นะคะ ถึงแล้วก็คือน้ำตกโพนทบนะคะ ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันเส้นทางที่เดินมามันจะมีหินนู่นนั่นนี่ ก็เอาเรื่องนะคะ ไม่ใช่ทางเรียบอย่างที่ใครเขาว่ากันนะคะ นี่เราจะดูน้ำตกผ่านไปนะคะ เราจะเห็น น้องโจของเรา บรรยากาศ เอ่อ อี พี นี้ก็จะเป็นน้ำตกล้วนๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปทุกน้ำตกที่อยู่เทิงภูกระดึงแล้วก็ จบที่พระอาทิตย์ตกดินจริงๆแล้วคลิปนี้นะคะ อี พี อี พี สองก็คือจะอาทิตย์ตกดินจริง อี พี แรกก็คือไม่ไหวนะคะ ไปไม่ไหวเลยนี่ไงถามอ่ะอยู่เห็นแล้ว น้องก็รอรอ นะคะรอดู ตะวันตกดินกันค่ะ เอฟ ซี ทุกคน หาหมากหลวงนะคะ <laughs>